อ้าวโลอ่ะจ่ายตังค์คุณนะค่ามอเตอร์ไซค์ อ่าไปค่ะไปโรงเรียน ไหนบอกไม่ร้องไงสัญญากับแม่ว่าไง อ่ามาเร็ว ไม่ร้องไม่งั้นล้างเล็บนะไปไปเร็วไปให้คุณครูหนุนดูพี่เขาหนุนไปไป เอ้ย <laughs> สวัสดีครูโดนก่อนสวัสดีครูโดนก่อนเออไปค่ะไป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  ไปเร็ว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 โอ้ไปเร็ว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 คุณครูรออยู่ ค่ะไปเร็ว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 คุณครูรออยู่คุณครูรออยู่
นี้ได้หยุดแล้ว
ไปค่ะพรุ่งนี้หยุดแล้วค่ะอาจิตมือ อ่าค่ะค่ะโอเคเก่งนะเดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้พักแล้ว
อ่าพรุ่งนี้หยุดแล้วนะคะพรุ่งนี้หยุดแล้วอ่า
อ่าไม่ร้องค่ะเดี๋ยวไม่สวยนะคะ ขี้มูกไหลเดี๋ยวไม่สวย สวัสดีค่ะพี่
นู่นเข้าไปพร้อมพี่เลยไปเออ
รีบขนาดนั้นลูกค่ะ เอาไว้ๆนะคะคุณแม่ ดีไหมดีไหมอ่าดีไหมดีไหม ไปส่ง พี่ลูกน้อยไปส่งนะคะ